คิดถึงคนบนฟ้า ในเวลาที่ดูรูปถ่าย คิดถึงคนข้างกายที่เคยกอดฉัน เหงา ฉันเหงาเธอรู้ไหม ที่ตรงนี้นั้นเคยมีเธอ จากไปไกลแสนไกล
Action
บางครั้งยังคง
สวัสดีครับผมชื่อเจเจครับ
ละเมอ
อ่าเจเจโตขึ้นหนูอยากทำงานอะไรคะ
ฝันว่าเธอ ยังอยู่
อยากเป็นอะไร
ข้างๆกัน
ด็อกเตอร์ละกัน
เป็นด็อกเตอร์
หนา
เออแล้วความใฝ่ฝันที่หนูอยากจะเป็นอะไรนะ
วฉันหนาวเธอรู้ไหม
เป็นทหารเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรสักอย่างหนูอยากเป็นอะไรมากครับ ที่หนูอยากจะเป็นจริงๆแล้ว
อยู่บนนั้นเธอ
ตำรวจ
เป็นตำรวจเป็นตำรวจทำไมครับ
หนาวไหมเธอ
เพื่ออะไรครับ เพื่อจะจับผู้ร้ายหรือเพื่อจะยังไงครับ
กลิ่นน้ำหอมจางจาง
จับผู้ร้าย
อ๋อเหรอครับ
รูปคู่ของฉันและเธอ
เออแล้วก็ เออหนูโตขึ้น
กอดหมอนผ้าห่มของเธอ
หนูทำงานหนู คนที่หนูอ่ะอยากจะให้เงินเขาอ่ะใช้อ่ะคือผู้มีพระคุณอ่ะมีใครีมั่งครับ
แล้วเพ้อคน เด ยว
แม่หญิงแม่จันปู
มองกล้องครับมองกล้องครับ มีใครมั่งนะครับ
มีเธอสักคน
แม่หญิงแม่จันปู
อ๋อเขาเขาเป็นอะไรกับหนูเป็นแม่หนูเหรอครับ
นอนก็นอนไม่ได้
เป็นอะไรกับหนูครับ
น้ำตาไหลทั้งคื
เขาสองคนเป็นอะไรกับหนู
เขาเลี้ยง
อ๋อเขาเลี้ยงมาเขาเลี้ยงเลี้ยงไงเขาให้อะไรหนูกินมั่งหรือเปล่า
น คิดถึงคนบนฟ้า
เขาพาไปเที่ยวเปล่าไหนเล่าให้ฟังดิครับ
ในเวลาที่ดูรูปถ่าย
ฮะ
เขาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเขาพาเขาเลี้ยงหนูหรือว่าเขาพาไปกินไปเที่ยวหรืออะไรมั่งหรือเปล่าเลี้ยงเล่าให้เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
คิดถึงคนข้างกายที่เคยกอดฉัน คิดถึงคน
จำไม่ได้
จำไม่ได้อะมันเยอะมากมายหรือจนจำไม่ได้หรือไงครับ
คนนั้น ที่เคยทำให้ฉันยิ้มได้
อ๋อเยอะมากมายอืม
แต่ก็ทำให้ฉันร้องไห้
แล้วหนูมีพี่น้องกี่คน
ตอนนี้
หนึ่งคน
คือใครคืออะไร
คน เดีย
เจเจ
โอ้ตอบได้ถูกมากนะครับถ้ามีสองคนก็ตลกแล้วครับมีคนเดียวเนาะ อืม อืมแล้วก็ เอ่อคนที่หนูรักในครอบครัวหนูมีใครมั่งนะที่เป็นญาติหนูมีใครมั่ง
ฮะ
มีมีใครมั่งที่หนูรักมีใครมีมีมีป๊าป๊ามีแม่มีน้ามีมีใครมั่งชื่ออะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อยครับ ครอบครัวหนูอะ ครอบครัวเจเจอะ มีใครมั่ง
อืม อืม แม่จันปู
อ่าหนึ่งละสอง
แม่หญิง
สาม
ป๊าป๊าเก่ง
สี่
น้าแจ็ค
ห้า
ยาย
ยายชื่ออะไรนะ
เฉลิม
อ๋อเออชื่อเจเจเป็นเป็นยายเจเจเหรออืมเขาเขาเลี้ยงเจเจหรือเปล่า ยายเลี้ยงเจเจไหม
เลี้ยง
ให้ข้าวกินไหม
ให้
อ๋อหาข้าวกินด้วยใช่ไหมอืมเจเจรักยายไหม
รัก
ไหนรักยายคนไหนคนไหนยายคนไหนยายอ่าคนนี้ยายไหนรักรักแล้วเราเราทำไงเรารักเราต้องทำไงเราต้องกอดใช่ไหมแล้วหอมไหนกอดยังกอดก่อนเร็วกอดก่อนกอดก่อนกอดแล้วก็หอมด้วยหอมด้วยนี่เนี่ยหนูเป็นเด็กดีนะครับหนูโตขึ้นหนูจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีไม่โกงกินรัฐบาลไม่โกงกินประชาชนไม่คดโกงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราต้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตทำงานตรงต่อเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องไปก่อนเวลาด้วยเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออไม่สายไม่ลาไม่ป่วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออแล้วก็สุดท้ายนี้อยากอยากอยากทราบชื่อนามสกุลหรือชื่อเด็กชายอะไรครับ
คิดประเสริฐ
นะชื่อชื่อเด็กชายอะไรครับเด็กชายอะไรนะจิอะไรนะ
จีอายุคิดประเสริฐ
อ๋อชื่อเด็กชายจิรายุนามสกุลคิดประเสริฐชื่อเล่นชื่อน้อง
เจเจ
โอ้เก่งนะครับก็พี่ก็ขอให้น้องประสบประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็คิดอะไรก็สมความปรารถนาทุกประการนะครับครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดี
บ๊ายบายนะคร
บ๊ายับาย
บอืมอืม
จุ๊บจุ๊บ